ดูนะครับ อาจารย์ดูก่อน
โอ้ยเร็วเร็วเร็วช่วยจับเร็ว ครับผมก็ขอสวัสดีพี่ป้านาอา ทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมก็ในค่ำคืนนี้ผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ด้าพาลุยด้วยนะครับทุกคน นะครับผมวันนี้ผมได้ เข้ามาร่วมพิสูจน์ เรื่องของ หญิงคนหนึ่งที่ โดนมนต์ดำนะครับทุกคน ก็คือแบบว่าหญิงคนนั้น ประมาณว่าหน้าตาดีแบบว่า ดีมากๆเลยนะทุกคนจนแบบว่ามีชายมากหน้าหลายตามาหลงรักนะทุกคนคือแบบว่า จนแบบว่าวันหนึ่งก็ กลับ โดนมนต์ดำมนต์ดำหนึ่ง ซึ่ง ทำให้เขามีอาการ คล้ายอาจจะเหมือนกับปอบเลยก็ว่าได้นะครับทุกคน ก็ ยังไงนะวันนี้เดี๋ยวผมจะ อธิบายคร่าวๆเดี๋ยวผมจะ ให้อาจารย์ดูมาอธิบายอีกทีนะทุกคนแล้วก็วันนี้เรามีของวิเศษหรือว่าของที่อาจารย์ของอาจารย์ดูอีกทีหนึ่งนะเขาให้ติดตัวอาจารย์ดูมาแล้วก็ให้พวกผมอาจารย์ดูก็ให้พวกผมสองคนเนี่ยมาติดตัว ก็มีเยอะพอสมควรนะทุกคนก็ในกระเป๋าผมเนี่ยมีทั้งของอาจารย์ดูแล้วก็อาจารย์โกก็อยู่ในกระเป๋าผมก็พอสมควรนะครับทุกคนอย่างวันนี้เดี๋ยวผมให้ดูอาจารย์ดูก่อนนะครับนี่ครับ อาจารย์ดู present หน่อยครับ
ก็สวัสดีพี่พี่ FC ทุกคนสวัสดีป้าน้าอาด้วยครับผมเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับดาพาลุยด้วยครับผม ผมจะบอกเรื่องความจริงที่ในค่ำคืนนี้ คือผู้หญิงคนนั้นหน้าตาสวยมากเขาซึ่งไม่ได้อยู่ในประเทศของเราอยู่นู่นแบบว่าเขาเป็นหน้าตาสวยมากนะทุกคนดาก็เล่าให้ฟังแล้วใช่ปะแต่พี่เขาอาจจะยังไม่รู้นะพี่
ครับ
FC ยังไม่รู้คือเขาโดนมนต์ดำอย่างกับเสน่หาทุกคนหรือว่าก็ทำให้ชายคนนั้นหลงรักวันใดวันหนึ่งแบบว่าสติเขาแบบมันไม่ดีนู่นนี่แล้วเขาแบบลืมตัวไปเลยอะผู้ชายแบบว่าหวังแค่ได้ตัวพอได้ตัวปุ๊บผู้ชายก็ปล่อยแล้วเขาคือ คิดอะไรไม่ได้อย่างกับโดนมนต์ดำนะเพราะว่าคนเล่นของมนต์ดำเนี่ย เล่นได้แล้วก็ไม่มีวิธีแก้ให้หายได้นะละวันใดวันหนึ่งเขากลับมาเป็นอย่างนี้ทุกวันนี้ผมจะมาแก้ให้เขานะ และในค่ำคืนนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวหรือว่ามากับดานะมากัน3คนเลย
ครับผม
โอเคแล้วก็เชนคนหลังข่าวทุกคนอยู่นี่เลย
ครับสวัสดีครับผมเชนคนลังข่าวนะครับซึ่งผมจะมาพิสูจน์กับอาจารย์ดูแล้วก็พี่ด้านะครับ
ครับผมก็ ยังไงวันเนี้ยเดี๋ยวผมจะเริ่มทำการถ่ายกันแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับผม
ครับผม ครับ
นะครับทุกคน ซึ่งตอนนี้นะทุกคนเราก็
มาช่วย
ได้เริ่มทำการ
สาวปอบหรือว่าที่
เดิน
ขอรับมือ
สำรวจบริเวณแล้วนะทุกคนครับ คือ
ผมจะมาช่วย
ผมได้รับแจ้งมาจาก
ผม
ผมได้ฟังมาจากอาจารย์ดูนะทุกคนว่าชาวบ้านได้รับแจ้งเขามาว่าเขาบอกว่า
จะเป็น
ได้พบเห็นหญิงคนนั้น
เป็นอาจารย์
อยู่บริเวณ
ที่อาจารย์นะทุกคน
ไม่ใกล้ไม่ไกล
ผมก็มาเข้าสำรวจ
จากสถานที่แถวๆนี้นะทุกคน
ต่อสู้กับบริเวณนู้นนะ มากันหลายคนเลยนะซึ่งเขาหมอปลาไม่ได้ซึ่งอาจารย์ผมแค่จุดเทียนแล้วก็รับรู้เลยว่า
ในการเดินทางครั้งนี้นะทุกคนคือ
เขาไม่ใช่
ผมก็รู้สึกแบบ
ผีปอบ ซึ่งเขาเป็น
ไม่ค่อยหวั่นไม่ค่อยเกรงอะไรสักเท่าไหร่นะทุกคนคือแบบว่า
หญิงสาวสวย
ผมได้มากับอาจารย์ดูด้วยนะทุกคน
รอบแล้วเขาออกมาจากตรงนี้เลยนะทุกคน นี่ ให้ เนี่ยรอบแล้วเชน ดาเนี่ยว่าน้องคนสวยดีกว่านะ เราไม่รู้ว่า
นี่นะทุกคน
ตอนนี้เขาอยู่ไหนนะเราไม่ต้องเอาพวกเนื้ออะไรมาหลอกล่อเขาเลย ไม่เป็นไร อาจารย์บอกว่าถ้าเรามาเนี่ยเราต้องได้เจอเขา เพราะยังไงเขาต้องออกมาหากินนะ
อาจารย์ดูบอกว่าเหมือนจะได้เจอแถวไหนนะ
ต้องได้เจอนะบริเวณบ่อทรายนี่เขาบอก พออาจารย์บอกมานะ
แล้วรอบที่เราที่อาจารย์ดูมาเจอนี่ตรงไหนนะครับ
นู่นเลยได้ต่อสู้กันนะ
ตรงไหน
ฝั่งนู่นเลยทุกคน
ใช่ครับงวดที่แล้วที่มาอาจารย์ดูเจออยู่ตรงนู้นครับ
นู่นเลยเหรอครับ
เดี๋ยวมีซุป
นู่นเนี่ยทุกคนเนี่ยแถบนู่นอะ
รอบแล้วเจอบริเวณฝั่งนู้นนะ
นี่ทุกคนนี่ครับ อาจารย์ดูนี่
อาจารย์ดูอาจารย์ดู
อุ้ยอะไร
ดูทางนู้นใครนะใครนะใช่หญิงคนนั้นป่ะ
โอ้ย
หุยหุย
นี่เลยอย่างที่อาจารย์เล่าให้ฟังว่าเราต้องได้เจอเขา นั่น ทุกคนเดี๋ยว
เจอ
เราอย่าไปใกล้เขานะเขาจะ
ทุกคนครับ
กลัวเราหรือเปล่าเดี๋ยวซุ่มดูก่อนนะ
สถานการณ์ตอนนี้คือเราได้พบกับหญิงปริศนาคนหนึ่งแล้วนะทุกคน
เรา ว่ากล้องอาจจะได้นะทุกคนนี่ออกมาแล้วนะทุกคน
เนี่ยผมซูมให้ดูเลยนะทุกคนเนี่ย นี่ทุกคน โอ้โหทุกคน
ตอนนี้ก็เสียงกบเสียงอะไรนะแสดงว่าเขาน่าจะออกมาหากินกบเขียดนะไป
เขา ไปเลยพี่ดา
ไป
ซึ่งเราจะไม่ทำร้ายซึ่งเรามี วิชาของขลังจากอาจารย์ของอาจารย์ดูมีทีนะครับ
แบบนี้เราจะมาช่วย
เราจะลองดูนะครับมาช่วยเหลือ
เขานะทุกคนครับ เพราะเขาไม่ใช่ผีปอบนะทุกคน ทุกคนที่ว่าเป็นผีปอบไม่ใช่แล้วตอนนี้อาจารย์ผมบอกว่า เขาโดนมนต์ดำนะ ซึ่งเขาเป็นสาวกะเหรี่ยงที่สวยมาก พูดได้คำเดียวถ้าเราจับตัวได้ดูนะหน้าตาสวยไหมแต่ตอนนี้สติเขายังกับโดนมนต์ดำนะ
นี่ทุกคนเราก็ ไม่ได้เร่งรีบนะก็เราก็จะย่องๆไปนะทุกคน
แล้วก็ พอถ้าเรารีบนี้ เราจะช่วยเขาไม่ได้เขาจะกลัวหรือว่าจะไล่ ทำร้ายเรานะ เราต้องคุยกับเขาดีๆ
นะทุกคน ก็ ค่อยๆย่องไปนะทุกคน
ปือ
นี่ทุกคน
ปือเว้ย
อาจารย์ดูได้เรียกเป็นภาษากะเหรี่ยงแล้ว
ปือ วันนี้จะมาช่วยปือนะ
นี่ทุกคน อาจารย์ดูกำลังจะ มาช่วยหญิงสาวนะไม่รู้ว่าจะช่วยได้ไหม เฮ้ยเวลาเขาได้ยินเสียงอาจารย์ดูปุ๊บเขาเริ่มเดินไป
ปือ
เริ่มเดินไปละเริ่มเดินไปไกลเลยทุกคน
ปือ ปือเว้ย เฮ้ยมันก็มีไว้ทักด้วย เฮ้ย
นกทักแล้ว
สังเกตดูด้วยนะอาจารย์เขาอาจจะ แอบดูเราหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ไม่เป็นไร ตอนนี้ทุกคนเราจะมาช่วยน้องเขานะ แต่ตอนนี้ซึ่งเราเดินมาใกล้เขาเดินหนีเรานะ
ก็
เออ
ทุกคนครับตอนนี้ก็
ไปกับดูเราสาเคยอย่ากับดูนะหมอ
น้องเขาก็กำลังจะเดินหนีนะทุกคน ก็อาจารย์ดูก็ได้ส่งเสียง
นั่นแหละพลาอย่ากับดูนะ
เรียกนะว่าทุกคนว่าจะ ให้ความช่วยเหลือน้องเขานะแต่พอน้องเขาได้ยินปุ๊บ เดินหนีเลยนะทุกคน อาจารย์ดูก็ค่อยๆนะไม่ต้องรีบนะ
จับกล้องให้หน่อยดิ ทีนี้เข้าไปตรงนั้นบ้าน
นี่นะทุกคน อาจารย์ดูก็ไปเอาของอะไรศักดิ์สิทธิ์บางอย่างนะ เมื่อกี้นะ เหมือนจะยืนอยู่ตรงบริเวณนี้เลย
ครับบริเวณนี้ครับ
แล้วก็เดิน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  คือตอนนี้ก็ไม่ทราบว่า ยังอยู่ในสถานที่ตรงนี้ไหม เราก็ไม่ได้เดินตามด้วยนะทุกคน
ครับผม
ผมมีของดีทั้งของอาจารย์โกแล้วของอาจารย์ดูนะ คือต้องบอกก่อนนะ ว่า ไม่มีความหวั่นอะไรแล้ววันนี้ผมก็ยิ่งมากับ อาจารย์ดูนี่คือแบบว่าสบายใจได้คือวันนี้เราไม่ได้มาปราบผีเรามาช่วยคนที่โดน มนต์ดำนะทุกคน
เราจะมาช่วยเหลือคนที่ โดนมนต์ดำซึ่งอาจารย์ดูจะเอาวิชาอาคมที่ได้มาจากเขาเดินมาทางนี้ครับอาจารย์ดู
เมื่อกี้เขาไปไหนละ คนตอนนี้ผมก็ได้เตรียมพร้อมหลายอย่างซึ่ง ความรู้สึกผมอย่างกับมีอะไรบางอย่างบอกผมให้เอาแห่มานะ เพราะว่า ถ้าเรา ใช้แห่ได้แล้ว เขาจะดิ้นรนเต็มที่ยังไงต้องให้ซึ่งเช่นว่าดาพาลุยเนี่ยเอาน้ำมนต์ไปสาดเขาเพื่อที่ว่าเขาจะได้สลบหรือว่ามันยังไงผมไม่รู้นะอาจารย์บอกมา เพราะถ้าเรามาอย่างนี้น้ำมนต์อาจจะไม่เข้าถึงตัวเขา
ทุกคนครับต้องบอกก่อนนะว่า
เจออะไรอาจารย์ดูวะ
บริเวณนี้เป็นบริเวณศักดิ์สิทธิ์ที่
เรื่อง
โอเค
ปอบเขาจะชอบมามากๆนะหลายๆปอบนะเขาจะ มากันที่นี่แต่ว่า เพราะว่าที่นี่นะ คือมีแอ่งน้ำที่มีกบมีเขียดเยอะมากๆนะทุกคน
ไปไหนล่ะ ให้จับตาดู รับไปนะ
นี่เดินเข้ามาทางนี้
น้อง คืนนี้พวกพี่มาช่วยนะ เฮ้ย เสียงข้างล่าง
เฮ้ยจันดุ
อะไรกัน
เฮ้ย
อันนี้อาจารย์ดูได้ยินเสียง
จันดุได้ยินเสียงจากข้างหลังนะทุกคน
อาจารย์ดูก็ได้ยินเสียงนะครับ
นี่
นี่นะครับนี่อาจารย์ดู
เฮ้ยเดี๋ยว เราต้องคุยกับเขานี้
ใช่ครับ
ทุกคน
นู่นนู่นนู่นเนี่ยทุกคน
ตอนนี้ ทุกคนผมจะเดินเข้าไปคุยเขาใกล้ๆนะแล้วผมจะเอาแห่เนี่ยทอดใส่เขานะทุกคน
ครับผม ตอนนี้ก็อาจารย์ดูก็จะไปเข้าใกล้นะครับ
ทุกคน
พอเขาโดนมนต์ดำให้ทุกคนเราต้องช่วยเขาให้เต็มที่นะ
นี่นะครับอาจารย์ดูก็เอาแหออกมาเลยนะครับ
เพื่อที่ว่า
แล้วมันมี น้ำมนต์อีกอ่ะอาจารย์ดู
เดี๋ยวน้ำมนต์นี้เดี๋ยวถ้าเราทอดได้ปุ๊บเขาดิ้นเรา ช่วยเขาไปจับ
ครับ
เสร็จเอาน้ำมนต์ทำเขาเพื่อที่ว่า ทุกคนความจริงต้องเป็นความจริงเพราะตอนนี้เราจับ
นู่นเลยนะทุกคน
เขาไม่ได้นะ เราต้องใช้แห่เลยนะทุกคน
เฮ้ย
ดูซิว่าจะจับเขาได้หรือเปล่า
ยังอยู่ที่เดิมใช่ไหมจ๊ะ
ก็เริ่มแล้วเริ่มเดินแล้วพี่
เดินครับ ตอนนี้อาจารย์ดูก็เตรียมตัวจะเอาแหวานแล้วนะครับ
นี่ครับจันดูผม
นี่นะครับ ดูด้วยนะเขาอยู่ที่เดิมปะ นี่นะครับอาจารย์ดูกำลังท่องคาถาอาคมนะครับ ไปนะ
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวจะนี้
วันนี้อาจารย์ดูผมไม่ธรรมดาแน่นอนนะทุกคน
นะครับอาจารย์ดูจะเข้าไปใกล้ๆครับ
โอ้โห
อาจารย์บอกอยู่ตรงนี้
โอ้โห
อยู่ตรงนี้ตรงนี้ ยังไม่เข้าแหกอ่ะ
นี่นะทุกคนเอาอาจารย์ดูด้วยจะเอาแห่
ที่
ทอดใส่
ใช่ครับ
ผู้หญิงคนที่โดนมนต์ดำนะเพราะคนที่โดนมนต์ดำเนี่ยพี่เชนแรงจะเยอะมากๆเลยนะ
ใช่ครับ
ถึงเราเป็นผู้ชายด้วยกันเนี่ยเราก็จับไม่อยู่นะทุกคน
จับไม่อยู่นะครับ อาจารย์
โอ้ยเร็วเร็วเร็วช่วยจับเร็วเร็วดิเร็ว มนต์ดำ
หมดน้ำ
เอาน้ำเนี่ยดาเร็ว
เฮ้ย
น้ำเร็วเร็วเร็วน้ำที่อาจารย์ให้เร็ว
ตอนนี้ชุลมุนมากเลยนะครับ
เร็ว
จับไว้จับไว้
อยู่ไหนฉันดู
ตอนนี้ก็ โดนแล้วนะครับ
นี่นี่นี่ ทุกคน ตอนนี้ เราจับได้ตัวเป็นๆแล้วนะ ตอนนี้
จับได้ตัวเป็นๆแล้วนะทุกคน เฮ้ย
เขาบอกว่าเป็น ผีปอบมันไม่ใช่ผีปอบนะทุกคนคนที่โดนมนต์ดำนะตอนนี้อาจารย์ซึ่ง จะฟื้นขึ้นมานะ
ทุกคนตอนนี้ผมกำลังตั้งกล้องนะไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรยังไงต่อนะ
ไอ้พวกที่มนต์ดำที่เล่น สิ่งไม่ดีกับน้องคนนี้นะขอให้กลับไปเข้าตัวนะจับได้
จับได้ไหมอาจารย์ดู
จับเดี๋ยว กลับไป คนที่เล่นของขอให้กลับไปกลับมาสติเหมือนเดิมนะ ลูกเอ้ย แกนี้ได้เลย เอาแหออกเลยเอาแหออก
ตอนนี้อาจารย์ดูก็บอกให้เอาแหออกได้แล้วนะครับ ได้เลย เดี๋ยว ออกเลยนะอาจารย์ดู
เอาออกเอาออก เดี๋ยวสักพักหนึ่งเขาน่าจะฟื้นขึ้นมา สักพักหนึ่งน่าจะฟื้น ตอนนี้ก็ ซึ่งเราได้จับ ทุกคนตอนนี้ซึ่งเราได้จับตัวจริงเป็นไปเลยนะเขาบอกว่าเป็นผีปอบมันไม่ใช่โดนมนต์ดำทุกคนตอนนี้อาจารย์ให้ของดีมา
ครับผม
ได้ผลจริงมากทุกคนนี่ รอดูกันเลย นี่ เดี๋ยวสักพักหนึ่งน่าจะฟื้นมา เดี๋ยวถ้าฟื้นมาก็คุยกับข่าวภาษากะเหรี่ยงนะ
ครับผม
นั่งใกล้ๆเขา พวกนี้จังตัว
เริ่มดิ้นละอาจารย์ดูเริ่มดิ้นละเริ่มดิ้นละ
ใกล้ตั้งสติได้
เริ่มดิ้นละ เฮ้ย มันตาวิแล
ได้อยู่อุปกอ ฮะ
เฮ้ยเปิดหน้าดูดิ
เปิดจ้างในแม่ซ้ำมันตาคอ
ทุกคน
ได้หิวชุกฮะ
เขาเริ่มตั้งสติได้แล้ว
เขาบอกว่าตอนนี้บ้านเขาอยู่ไหน ในที่นี้ไอ้หนูโอ้รู้อยู่ก็ย่อมินโอโลก็ไปยอยอวี
ฮะ
หนูรู้อยู่ก็ย่อ
ประเทศไทยประเทศไทย
หนูรู้อยู่ก็ย่อ
ติญาก็ได้ติญามายี่หิวปะก็
นี่อุลุกบยอบยเตนะบะ กะซิกหมอกะซิก
ปญบอกว่าผู้ชายเล่นมนต์ดามไงบอกเขาดิ
บยบอกกะซิ นะบะกะซินะบะกะซิบยบอกว่าเกนะนะฮุก ไอ้ในต้นนอกกินสาบาเลย
ติญาก็ได้ติญายี่หิวไปเลยติญาละ
ในที่อุลุกบยวินเฮอุลุอยู่ก็วินนะฮะโพล ในที่ย่านนะสาก็วิ
ลงทางบอกดิ
นะฮะโพลเฮอุลุอยู่ก็วินที่ย่าก็
อันนี้ประเทศไทยบอกเขา
ไอ้อุลุอยู่ก็ หนุ่มนะเปล่าใช่ไหม
ติญาบะ
เขาไม่รู้ว่าพ่อแม่เขาอยู่ไหนนะครับตอนนี้
ไม่รู้ ตอนนี้เขาซึ่งไม่รู้ว่าพ่อแม่เขาอยู่ไหนนะ
ไม่รู้ ใช่เขาก็ไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหนด้วยนะครับ เอาวินูรู้อยู่ก็ย่อเดี๋ยวมีก็บยบยอ
อายุอยู่ก็เว
มี
อ๋อได้ติญาก็ ยี่เฮยก็
ดอปันที่นาโอเพในพายลีนาคืออดอายะคุณหรอนาคืออดดิอดช่วยอดอัญญะ คือสนบะ นบะกะติกหมอเลซีที่หมอนบะเลซี กูตอนนี้เฮอูรู้อยู่ก้อนเดี๋ยวตอนนี้เฮ
ตอนนี้ทุกคนเราได้จับตัวเป็นได้นะ นี่ให้ปั่นหน้าตั้งสติได้ทุกคนตอนนี้ ถือว่าหน้าตาก็สวยนะทุกคนถือว่าผู้ชายซึ่งทำให้เขา หลงผู้ชายทำให้แบบว่าหลงเสน่ห์นะ แล้วทุกวันนี้คือว่า ผมก็ช่วยเขาได้แค่นี้นะไม่รู้ว่าค่ำคืนนี้เขาจะกลับไปอยู่กับใครแต่ เพราะว่าผมก็มีครอบครัวแล้วกลับไปอยู่ผมก็มันยังไงยังไงเดี๋ยวผมก็ไม่รู้แต่ผมจะซึ่งกลับมาให้ไปอยู่กับเชนหรือว่าด้าพาลุยนะเพราะเชนก็ครอบครัวยังไม่มีแต่ต้องให้เชนมีกระต๊อบอยู่หลังหนึ่งเพื่อกลับไปดูแลแล้วก็ให้เขาตั้งสติได้แล้วก็จะได้เล่าประวัติอีกทีหนึ่งถ้าเกิดขายดีเมื่อไหร่เราจะไปถ่ายอีกรอบหนึ่งนะ
ใช่ เพราะ ครับ
แล้วตัวนอกบ้าอย่าง แบบประเทศไทยอยู่ก็
อยู่ก็ยาวี
แบบเฮ้แบบ เนอะตัดซิกเจนเนี่ยวิ่งก่อน
ติญาบะ
เขาไม่รู้เขาไม่รู้ครับ
เขาบอกว่า กินพวกดิบๆเขา <coughs> ไม่รู้ตัวนะ พวกหมอนั่นนะต้องมาเจอผมนะทุกคนพวกที่เล่นไสยศาสตร์เนี่ยอาจารย์ต้องเจออาจารย์นะทุกคน เพราะเราทำความดีอะ ความดีย่อมเข้าถึงตัวเราคนที่ทำร้ายวันใดวันหนึ่ง คงจะเข้าตัวเขาทุกวันเนี่ย คือว่า เรามาจับตัวเขาได้นะทุกคนเราคิดว่าเป็นผีปอบเคยทำร้ายผมเคยบิดคอเคยทำร้ายที่ไหนได้หน้าตาออกจากสวยนะทุกคน ดูดีๆแต่แค่ยังกับมีอะไรไม่เคยล้างหน้าไม่เคยอะไร และในค่ำคืนนี้ ซึ่งวันนี้เราจับตัวได้แล้วไม่รู้ว่า เขาตั้งสติได้ยังแต่ว่าเนอะดูนอกบ้าไอหมอ เว็บจมูกบิบูล่ะ
บู
เขาบอกว่าสองนะทุกคนเขาน่าจะตั้งได้แล้วเว็บบิบูล่ะ
คีบู
สองนะทุกคนเราเอานิ้วชี้สองนิ้วเนี่ยขยันตั้งได้โอเค ไอ้นี้เออ ไอ้นี้เอออาดาอากิโกนะกินมิงหรอดากินมิงแล้วอากระต้อมเนี่ยแล้วไอ้ฮี
เลยอย่าเดอย่าเด
กลับไปนอนที่กระต้อม
โอ้เลยเขาเนี่ยโอ้หลอดเดนะพลืออยู่กับมันเลยโอ้เลยเนี่ยปะจือ
พี่ก็
แล้วนมีสิ่งนอกนะจ๊ะจอดอนเนี่ยหมอปกติว่านะบ้ามีแหลบ้ามีแหลหมอ นะฮะก็เนกีก็ เนกีก็
พี่ก็
อ๋อเขาบอกเขาจะ
ทุกคนเขาบอกว่าเขาจะกลับนะ แล้วนะ
ครับก็พี่ดูนะเมื่อกี้เห็นไหมผมได้เอาเทียนแฟดออกมาแล้วนั่นคือของดีจากอาจารย์โกที่เป็นอาจารย์ที่ผม
ใช่ อาจารย์กง
เคารพนะ
ครับ
คือเทียนแฝดเนี่ย คือมนต์ดำที่เคยเข้าตัวเขาเนี่ย
ใช่ใช่
จะไม่สามารถที่จะกลับมาได้แล้วนะ
ครับ
มนต์ดำสิ่งนั้น ตอนนี้ผมก็ได้ใช้เทียนแฝดดับเป็นที่เรียบร้อย เทียนแฝดนี้จะใช้ดับมนต์ดำแล้ว
ครับ
ไม่ได้หวนกลับมา แล้วก็ไม่สามารถที่จะให้ทูตผีปีศาจจะ คือจะตามกลิ่นเรากลับไปถึงบ้านได้นะ นี่คือประโยชน์ของเทียนแฝดที่ผมได้มานะ
โอเคทุกคนครับผมคือว่าดาก็ได้ของดีมาจากอาจารย์กงอีกอย่างนึงนะทุกคน อาจารย์ต่ออาจารย์คือว่าอาจารย์ดาก็ดีเหมือนกันคือว่าได้เทียนดาบนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าน่าจะดีแล้ว คือว่าหญิงคนนี้คือว่าตั้งสติได้ไวมากแล้วก็ผมให้ดูว่านิ้วกี่นิ้วเขารู้แล้วอะ ในค่ำคืนนี้เดี๋ยวผมก็ต้องขอโทษ PSC ทุกคนด้วยตอนนี้เราได้จับตัวได้แล้วนะทุกคนหวังว่าบ่อสายนี้จะไม่มีผีปอบที่คาร่ำหรือว่ามีผีปอบไปนู่นไปนี่มันไม่ใช่ทุกคนตอนนี้ไม่ใช่ผีปอบครับทุกคนแค่โดนมนต์ดำแล้วก็เขาตั้งสติไม่ได้ กลางวันเขาไม่กล้าออกมานะเขากลัวแบบว่ากลัวคนเยอะๆกลางคืนเขาออกมาหากินนะ เอาอย่างนี้ เราได้ตัวแล้วเราเดี๋ยว
ต้องพากลับแล้ว
ปกีและที่หมอ ก็เดี๋ยว เชียนลาวขาวคือจะพากลับไป
ครับผม
แล้วก็กลับไปดูที่บ้านก่อนนะปลอดภัยหรือเปล่าเดี๋ยว ไป
ไปแล้วครับ
เอาทีนี้ทุกคนเดี๋ยวเราจะกลับไปแล้วนะทุกคนเพราะในค่ำคืนนี้คนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามก็ความจริงต้องเป็นความจริงนะอาจารย์ดุงคนล่าท้าผีและด้าพาลุยแล้วก็ เชิญคนลานข่าวทุกคนแต่ว่าความจริงมาพิสูจน์ได้แล้วทุกวันนี้เมื่อก่อน ผมจับความจริงไม่ได้ตอนนี้จะมีเสือสมิงอีกผมต้องตามล่าให้ได้ต้องพิสูจน์ความจริงให้ได้ในค่ำคืนนี้ต้องขอโทษ PSC ทุกคน ด้วยที่ว่าในค่ำคืนนั้นผมจับสมิงไม่ได้
ครับ
แต่ตอนนี้ผีปอบคือว่าไม่ใช่ผีปอบซึ่งโดนมนต์ดำและจับได้ตัวเรียบร้อยแล้วคือว่าเป็นคนปกติเหมือนเรานะทุกคนเนี่ย
ครับผม
ไม่ต้องกลัวบ้าปลิวบ้าปลิวเวทเวท
บ้าพลีได้ต้องมีวายอ เดี๋ยวเถอะ
ให้เขาลุกขึ้นดิ
ไปเถอะ
ให้เขาลุกขึ้น ทุกคนเขาเป็นคนเหมือนเรานะปกติเหมือนกัน
คนปกติใช่
โอเค
ครับ
เดี๋ยว
หาตอนเลยหาตอนเลยหาตอนเลย
เขาเป็นคนปกติเหมือนเรานะทุกคน
ในที่นั้นนะสาวละหมอ เขาเริ่มรู้ตัวแล้วจันดู มันเจ็บ